สวัสดีค่ะ พบกับรายการพุธเช้าข่าวสพฐข่าววันนี้จะพาทุกท่านไปร่วมเรียนรู้และถอดตัวชี้วัดจากแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่าที่เกิดจากความร่วมมือของสี่หน่วยงานได้แก่มูลนิธิชัยพัฒนาสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปรบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนและก็สพฐของเรานะคะซึ่งเป็นความร่วมมือที่เป็นการขับเคลื่อนองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าลงสู่การเรียนรู้และการใช้แหล่งเรียนรู้จากศูนย์ศึกษาพัฒนาการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหกแห่งทั่วประเทศและวันนี้นะคะจะนำทุกท่านชมแนวทางการใช้แหล่งเรียนรู้เป็นห้องเรียนรวมณศูนย์ศึกษาพัฒนาการห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีทั้งหมดเรื่องของสิบงานการศึกษาที่สำคัญนะคะอันที่หนึ่งในเรื่องของงานศึกษาและพัฒนาป่าไม้ที่ดินปลูกพืชการอนุรักษ์ข้าวการศึกษาพัฒนาเกษตรกรรมแบบประณีตแล้วก็การพัฒนาและส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรประมงปศุสัตว์หลักสูตรเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็การพัฒนาการปศุสัตว์สามารถหลักสูตรการเลี้ยงเลี้ยงไก่ไข่แล้วก็หลักสูตรการเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมืองพันธุ์ประดู่หางดำนอกจากนี้ยังมีการประมงการเลี้ยงปลานิลในกระชังการเลี้ยงปลาดุกอุยในบ่อซีเมนต์กลมแล้วก็งานการเพาะเลี้ยงกบ การเลี้ยงกบโดยเกษตรธรรมชาติการส่งเสริมและปฏิบัติการหลักสูตรฝายต้นน้ำลำธารเพื่อการฟื้นฟูนิเวศลุ่มน้ำตามแนวพระราชดำริซึ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่สามารถบูรณาการกับตัวชี้วัดในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุง หกสิบ ได้เป็นอย่างดีเป็นเรื่องของการที่จะนำมาตรฐานและตัวชี้วัดเข้าไปทำให้เด็กได้สามารถรู้องค์รวมของความรู้ผ่าน Active Learning ของการปฏิบัติและต่อยอดองค์ความรู้นั้นได้อย่างง่ายดายนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทำให้เกิดสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนและขณะที่เด็กได้มีการใช้แหล่งเรียนรู้ตรงจุดนี้จะมีปราชญ์ชุมชนมีสื่อเพิ่มในการที่เด็กได้ปฏิบัติจริงฝึกการคิดวิเคราะห์แล้วก็ดำเนินการสื่อสารต่างๆออกมาด้วยความเข้าใจตรงนี้ล้วนแล้วแต่จะมีการบ่มเพาะคุณลักษณะอันพึงประสงค์แปดประการซึ่งเด็กทุกคนจะต้องได้รับโอกาสตรงจุดนี้จากสพฐและโรงเรียนทุกโรงเรียนคุณครูทุกคนที่จะสามารถดำเนินการได้การใช้แหล่งเรียนรู้เข้าไปจะเป็นตัวที่จะบ่งบอกถึงสิ่งที่ทำให้สามอย่างที่เป็นเป้าสำคัญของหลักสูตรแกนกลางลงสู่ผู้เรียนได้อย่างเต็มที่แล้วก็ดึงศักยภาพออกมาทำให้เด็กมีความสุขและสนุกกับการเรียนรู้ซึ่งจากตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าเราได้มีการให้สน.นะคะและรวมทั้งผอ.หนุนเสริมมีการต่อถอดตัวชี้วัดและผอ.หนุนเสริมพานักเรียนไปแล้วเช่นโรงเรียนวัดสวนดอกโรงเรียนสันกำแพงโรงเรียนการวิ กาวิละวิทยาลัย ซึ่งล้วนแล้วแต่เราเห็นเลยว่านี่เป็นตัวอย่างที่สำคัญนะคะ เด็กมีพฤติกรรมที่มีความสุขมากต่อการเรียนรู้ แล้วก็คุณครูก็เห็นเลยว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้เด็กเรียนรู้อย่างมีชีวิตชีวา และยังมีคุณภาพทางการศึกษาเกิดขึ้นที่ตัวเด็กอย่างชัดเจนไปติดตามชมกันค่ะ เรามาพบกับตอนที่หนึ่งนะคะสำหรับเรื่องของการต่อยอดของ Active Learning โดยใช้แหล่งเรียนรู้เข้ามาสู่โรงเรียนเพื่อให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้เป็นคล้ายกับห้องเรียนรวมรายวิชา ซึ่งตอนที่หนึ่งเป็นตอนที่เกี่ยวข้องกับงานการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับพัฒนาเกษตรกรรมแบบประณีต ซึ่งนักเรียนจะได้เข้าไปเรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง ตั้งแต่การปลูกพืช การขยายพันธุ์พืช และก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ จากผักเชียงดา สู่การบูรณาการให้กับกลุ่มสาระการเรียนรู้ได้อย่างลงตัว โดยผู้บริหารคณะครูโรงเรียนวัดสวนดอกและศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งไปติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาพร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดสวนดอกค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำฐานเกษตรประณีตค่ะ ซึ่งจะมีไม้ผลไม้ประดับและผักพื้นเมือง เช่นพริกขี้หนู กระเพรามะเขือ และไฮไลท์ของเราในวันนี้คือผักเชียงดาค่ะ เราจะนำผักเชียงดาไปทำอะไร ตามไปดูกันเลยค่ะ
ฐานเกษตรกรรมประณีต พวกเราได้พบกับวิทยากรประจำฐาน ซึ่งทางวิทยากรได้แนะนำว่าฐานนี้เราสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับไม้ประดับ ไม้ผล พืชสมุนไพร และผักพื้นบ้านหลากหลายชนิด
สรรพคุณทางด้านสมุนไพรที่สามารถป้องกันและรักษาโรคให้กับมนุษย์เราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
กิจกรรมแรกที่เราได้ลงมือทำคือการขยายพันธุ์ผักเชียงดา โดยการปักชำ พวกเราได้ทดลองตัดกิ่งผักเชียงดาจากแปลง อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีกรรไกรแล้วก็ตะกร้าหนึ่งใบ พอเราตัดกิ่งเพื่อจะนำไปปักชำ วิทยากรก็พาเราเดินไปที่แปลงสำหรับขยายพันธุ์ผักเชียงดา พอไปถึงสถานที่สำหรับเพาะชำผักเชียงดา วิทยากรได้เตรียมดินไว้ปลูกในถุงเพาะชำให้เราหลายถุง ก่อนที่เราจะนำต้นกล้าไปปัก เราจะต้องเจาะรูเป็นขนาดเท่ากับลำต้นก่อน พวกเราได้ช่วยกันปักต้นกล้าประมาณ ยี่สิบ ต้น
เนี่ยถ้าเราปักชำแบบเฉียงๆแบบนั้นลูกถูกต้องแล้วลูกเออเฉียงขนาดนั้นนะลูกถูกต้องเออ
เมื่อเดินกลับมาถึงแปลงผักเชียงดา พวกพี่ๆวิทยากรให้พวกเราช่วยกันเก็บใบผักเชียงดาเพื่อนำไปแปรรูปเป็นชา พวกเราช่วยกันเก็บใส่ตะกร้าจนเต็ม แล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนำมาซอย ก่อนจะซอย พวกเราจะต้องนำใบผักเชียงดา มาเรียงกันให้มีความหนา จากนั้นก็พับครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วนำมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นพวกเราก็นำผักเชียงดาที่ซอยแล้วไปตากให้แห้ง โดยต้องตากไว้กลางแดด วางบนตะข่ายสีฟ้า
ถ้าเรา ทำปริมาณเยอะๆนะคะค่ะโอ้เยอะค่ะตามปกติเนี่ยตรงเนี้ยจะตากได้เป็นหลายกิโลค่ะ
คือความความหนานี่ไม่ควรหนา
ความหนาใช่
เนื่องจากต้องใช้เวลานานกว่าใบผักเชียงดาจะแห้ง
อันนี้มันจะ
พี่ๆวิทยากรเลยนำใบผักเชียงดาที่แห้งแล้วมาให้พวกเราลองอบในหม้ออบ เราจะต้องรออบประมาณสิบนาที พออบเสร็จเราก็เปิดฝาทิ้งไว้ให้หายร้อน
อ่าเรียบร้อยแล้วแล้วก็
แล้วใช้มือบีบให้ละเอียด
ปิด นั่นอบอ่าอบอีกรอบนึง
จากนั้นเราก็นำช้อนอันเล็กๆค่ะ
อ่าใส่หนึ่งช้อนนะลูกนะ
มาตักผักที่เป็นผงแล้ว
ใส่หนึ่งช้อน
ใส่ซองชาสีขาว ประมาณครึ่งซองไม่ให้ล้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวเราใส่
ขั้นต่อไปก็ต้องใช้เตารีด รีดซองชาให้แบน เพื่อเป็นการปิดถุง
ซองซองเนี่ยสามารถชงได้ห้าถึงหกแก้วต่อวันซองเล็กๆนะคะ
และในที่สุดก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย พี่ๆวิทยากรเอาถุงพลาสติกใบใหญ่สำหรับใส่ซองชาอันเล็กๆ ถุงใบหนึ่งเนี่ยเราจะใส่ซองชาได้ทั้งหมดสิบอัน
เกษตรปานีตเย้